สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปไฮไลท์ย้อนหลังครับ PES 2018 นะครับผม เป็น แมตช์ไทยลีกโกลคลับอินเตอร์ครับ คู่ระหว่างทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ มาเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และความสนุกสนานเป็นอย่างไรก็ติดตามได้เลยครับ เริ่มเกมมาทรูแบงค็อกเคลียร์ก่อนครับ แล้วบุกทางขวาแล้ว มาขวาอีกรอบครับธีรเทพจับบอลเจอลาพอร์ตเลี้ยงโลนมาแล้วเปิดมาได้ครับ โอ้ยไม่ถึงโบนิยาอีกครั้งนึงครับ แต่ตอนนี้บอลกลับมาที่ซิตี้ครับไควอลเกอร์ชิงมาด้านหน้าให้อากุเอโรครับเลี้ยงมาเจอเอเวอร์ตันล็อกกลบล็อกอีกทีครับส่งมาทางขวาให้เบอร์นาโตแต่เข้ามาให้วอลเกอร์ครับชิงสั้นซิว่าโอ้โหยิงติดบล็อกครับสวนมาแล้วครับทูแบงค็อกสวยงามมาทางซ้ายอานนท์บอลลาสักครับเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วครับโอ้โหตอนนี้โบนิยาอยู่ข้างในแล้วเปิดมาโอ้โหข้ามหัวโบนิยาไปครับแหม ก็ส่งคืนธีรเทพครับมาชิงสั้นกับโบนิยาโอ้โหแล้วมาด้านหน้าขวาครับธีรเทพเลี้ยงจี้เข้ามาเปิดติดเบนดี้อ้าวจะมงต่อครับโอ้โหแต่ก็ติดเบนดี้ครับแต่ลูกนี้ยังไงครับ อ้าวแต่ไม่รู้ยังไงต่อครับแต่ตอนนี้ใบเหลืองมาแล้วครับเป็นของซิตี้ทางด้านเฟอร์นันดิโญ มาดูภาพช้าครับโอ้โหเป็นจังหวะเสียบเมื่อสักครู่ครับเสียบโบนิยาแต่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อแต่ก็มาให้ใบเหลืองย้อนหลังครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นลูกเตะมุมของทางทรูแบงค็อกครับโดยพิรพัฒน์โนชชัยยา พิรพัฒน์เปิดเข้ามาตรงกลางไอ้สรวัตรโมครับโอ้โหลงมาแต่ติดเซฟครับ ยืนถูกที่ครับเอเดสันโมเลสไม่งั้นเสียประตูบุกขวาครับวอลเกอร์ ชิงตรงกลางเดอะบอยมาแดนนะครับอากุเอโรเลี้ยงหนีโอ้โหมาซิวะโอ้โหตอนนี้ลงแล้วครับซาเน่ยิงซ้ายโอ้โหติดเซฟมาเกสกาครับ เหนียวจริงๆช่วงนี้มาขวาคนเดียวครับเบร์นาโด เลี้ยงมาโอ้โหวนจะส่งมาได้ครับโอ้โหไควอลเกอร์พาพื้นที่แล้วเปิดไปอากุเอโร บอลไปถึงอากุเอโรครับโดนฟาเกสกาตัดบอลไว้ก่อนส่งขวาให้เบร์นาโดเลี้ยงมาเจอพิรพัฒน์โอ้โหล็อกมาครับแล้วเปิดให้ดาวิดซิวาครับโอ้โหมงไม่ได้ครับโดนบอลไป แล้วยังบุกกันอยู่ครับไควอลเกอร์ได้บอลเลี้ยงล็อกหลอกพิรพัฒน์โอ้โหแล้วไปเข้ามาอีกทีแม่ไม่ถึงซิวาอีกครั้งนึงครับแต่เดอะบอลยังได้อยู่ครับตอนนี้จี้ยังหนักแล้วแล้วบอลมาตรงกลางครับไควอลเกอร์ยิงแม่ก็ยังติดเซฟของฟาเคสกาครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครึ่งแรกครับ ผลครึ่งแรกทรูแบงค็อกยูไนเต็ดยังเสมอกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 0-0 ครับเดี๋ยวกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ มาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับทั้งสองทีมยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวแล้วทรูแบงค็อกเป็นการเปลี่ยนตัวคนแรกครับทอพิรพัฒน์โตชัยยาออกครับและส่งวันชัยจรุดงคาลงมาแทนครับแยกมาได้และสวนกลับทันทีครับทรูแบงค็อกมาบริยาโอ้ส่งขวาเรียกครับโอ้มาให้ธีรเทพวิโรธครับเลี้ยงวิ่งหนีเจ้าเบ็ดชแมงเมนดี้เลี้ยงมาเส้นหลังแล้วโอ้โหไม่เปิดครับเลี้ยงกลับมาแล้วเปิดไปสวนบอลครับโอ้โหมงกาเข้าเสาแรกครับแต่ติดเซฟของโบเลสครับ เกือบไปแล้วครับทรูแบงค็อกเกือบได้ประตูแต่ตอนนี้บุกกันต่อครับไปเทียบให้โบนิยาก็มงโอ้โหติดผู้เล่นซิตี้ครับแล้วบอลก็ออกแล้วไปครับและทรูแบงค็อกได้เตะมุม ถูกใช้รอบครับจากการบุกทั้งสองครั้งของทางทรูแบงค็อกครับ และจังหวะนี้เป็นการเปิดของธีรเทพวิโดไทยครับมาให้โบนิยาครับแต่ลูกนี้บอลไม่ถึงโบนิยาครับเป็นจอห์นสโตนมงทิ้งออกไปก่อน และผู้เตะมุมของทรูแบงค็อกเป็นวันชัยครับ ตอนนี้จะเปิดยังไง เปิดมาตรงกลางครับตอนนี้ให้โซวัตโอ้โหมงหัวฉลับ หน้าผาครับการเล่นเสาสองครับเสาไกลแต่บอลก็ไม่เข้าตรงตะข่ายครับ และเอลิสันโมเลสก็ออกมาไม่เคลียร์ครับแม่เปิดโอกาสให้ ทรูแบงคอกได้มงครับแต่สารวัตรก็เสียโอกาสไปครับมงไม่เข้าอย่างเจาะไม่ค่อยได้ครับช่วงครึ่งหลังของทางซิตี้เรามาแล้วครับกุน มาขวาเบอร์โดครับตอนนี้วิ่งทับทางมาแล้ววอลเกอร์ เข้าแดนกลางซิว่าได้เปิดครับโอ้โหมาให้เบอร์โดต่อกุนครับแม่ไม่ได้ยิงครับติดบาเวลทอมกุนทำทางไม่ไปครับส่งคืนฟอร์นันดิโอก็คืนเมนดี้ครั้งที่ครับลูกนี้ไม่รับหน้าส่งเข้ากลางเซอร์ลิงมาแล้วโอ้โหมาเยี่ยมส่งคืนเดอะบอยเดอะบอยเรียกมาเลยสต็อกครับโอ้โห แต่ก็ติดเซลขาดเคสการ์ดครับฟาเคสการ์ด ซิตี้โอ้โหพอมีโอกาสก็น่ากลัวเหมือนกันครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งจากการส่งของเซอร์ลิงครับมาให้เควินเดอะบอยครับซัดกดเต็มคอครับ กล้าเข้าเสาแรกครับแต่ก็ติดเซฟของไมเคิลฟาเคสการ์ดครับทางซิตี้ก็มีการเปลี่ยนตัวคนที่2ครับถอดเบรนโดซิวาพักครับและส่งริยัตมาเลสลงมาผู้เตะมุมเป็นเดอะบอยครับเปิดมาเสาแรกให้เซอร์ลิงครับโอ้โห ติดเซฟฟาเคสการ์ดครับ โอ้โหวันนี้ถูกที่ถูกตำแหน่งครับฟาเคสการ์ดซิตี้มีการเปลี่ยนตัวทูเบคอกก็เปลี่ยนบ้างครับตอนนี้2คนรวดถอดสุมัญญาปุริสายและอานนท์อมรเลิศศักดิ์พักครับและส่งแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์และลอบสันดอสซันโตสเฟอร์นันเดสลงมาแทนทูแบงคอกได้บุกกันต่อครับทางขวาโอ้โหวิ่งหลอกสวยงามครับธีรเทพหลอกดาวิดซิลวาเลี้ยงมาได้ครับแล้วเปิดเข้าในมาให้โบนิยาแป๊บโอ้โหแปไปเสาไกลครับเข้าประตูมาแล้วครับตอนนี้ ทูแบงคอกขึ้นนำแล้วครับนาทีที่82ครับจากนักเตะใหม่ครับเนลสันโบนิยานักเตะจากเอลซัลวาดอร์ โอกาสมีไม่ค่อยเยอะครับแต่โบนิยาทำได้ เรามาดูภาพช้าลูกขึ้นนำ 1-0 ครับ จากธีรเทพครับเลี้ยงบอลมาแล้วเปิดเลียดครับเข้าในมาให้โบนิยาครับตรงจุดนั้นพบพอดีครับวิ่งโฉบหนีจอห์นสโตแล้วแป เข้าเสาไก่ผ่านมือเอเดสันโมเลสเข้าไปครับ ดูกันอีกรอบครับส่งอย่างสวยงามแล้วก็ยิงอย่างสวยงามเหมือนกันครับ พอทางซิตี้เสียประตูแล้วเปลี่ยนตัวทันทีครับถอดกูนเกวโลพักครับแล้วส่งกาเบรียลเจซุสลงมาแทนครับ ขอสั้นครับฟาร์นันดิโยซินวา เปิดซ้ายครับให้ลาฮิมครับวิ่งมาจับบอลได้ล็อกที่สองโดครับชิงสั้นเมนดี้ขึ้นลาฮิมมาเดอะบอยโอ้โหได้ยิงครับแต่ก็ยิงหมดไปหน่อยครับ บอลไปนิดนึงครับเข้ามือฟาเคสการ์ดส่งขวาต่อครับโอ้โหไอ้ธีรเทพส่งทะลุช่องลาฮิมครับเอ้าลูกตอนนี้ได้บอลแม่แต่ก็โดนแย่งจากลาฮิมครับออกข้างแล้วชูไปข้องได้ทุ่ม บุกกันต่อเนื่องมาทุ่มให้แอนโทนีครับมงคือที่สองโดเปิดเข้าในให้โบนิยาไปครับเอ้าแล้วโหยแล้วก็แปผ่านการเซฟของโมเลสเข้าไปอีกรอบครับ เป็นไปได้ครับทูแบงคอกครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง 2-0 นาทีที่ 88 จากเนลสันโบนิยาคนเดิม ดูแล้วทางด้านเอลซัลวาดอร์อันตรายครับและภาพจับที่สแตนของทางกองเชียร์ทูแบงคอกครับโอ้โห 2-0 สวยงาม แต่ผู้เล่นของทรูแบงคอกก็มาวิ่งดีใจกับกองเชียร์ครับ มาดูภาพช้าลูกขึ้นนำ2-0ครับจากการเปิดของทิสตองโดครับมาให้โบนิยาลูกนี้กองหลังของซิตี้เคลียร์ไม่ขาดครับ เช็คล้ำหน้าแต่พลาดไป มีห้อยอยู่คนหนึ่งครับเป็นทางด้านของไควอลเกอร์ครับแล้วปล่อยให้โบนิยาได้แปรครับโอ้โหลูกนี้แปรลอดขาเข้าประตู เมนดี้มาเซอร์ลิง เลี้ยงดึงผู้เล่นครับแต่ไม่มีใครเข้ามาเอาเปิดมาให้เจสุครับในจังหวะยิงครับโอ้โหก็เข้าเสาไกลครับแต่ก็ติดเซฟฟาเคสการ์ดโอ้โหวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมาก โอ้โหแล้วผู้ตัดสินกระเป๋าจบเกมครึ่งหลังไปแล้วครับ Mission Possible ครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเอาชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป2-0 จากการยิงของนักเตะใหม่ครับเนลสันโบนิยา2 เม็ดใน6 นาที